หรือรักจะโศกสารช่างมันไม่หวั่นไหว เมื่อฉัน รักเธอรักหมดใจ
หามุมก่อนหามุม
ดูสิเพลงก็จะร้องนะสัมภาษณ์ก็จะสัมภาษณ์นะคะพี่พัดแชร์ให้หนูฟังหน่อยว่า อันนี้เราไม่ได้เตรียมนะเมื่อกี้ขอเปิดกล้องก็เปิดเลยนะคะไม่ได้เตรียมกันนะก็เมื่อวานเราเรียนกันค่อนข้างยาวเนอะพี่พัด
ลองก่อน ได้ ใช่ ใช่นานมาก
ตั้งสตาร์ท ตั้งแต่ 6 โมงนะคะ6
มาก
โมงแต่ว่า6 โมงเนี่ยกว่าจะเชื่อมได้เนี่ยก็ประมาณ6 โมงนิดๆเนาะที่เรียนออนไลน์แล้วก็
ค่ะ
จะติดเรื่องระบบนิดหน่อยที่เป็น ซูมมันให้อัปเดตนะที่เครื่องของหนูดับบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไงคะเรียน5
ค่ะ
ชั่วโมงนี่พี่พัดรู้สึกเบื่อไหมคะถ้าความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเพราะว่าที่จริงในมุมมองของการเรียนเนี่ย สมมติถ้าเกิด แหมเวลาเราเรียนเนอะเอาแค่ว่าบรรยากาศการเรียนโดยปกติที่เราจะต้องแบบว่าโอ้โหเรียนยาว5 ชั่วโมงก็ต้องมีคิดนะว่า แล้ว
อ่ะก็ถามว่าเรียน
5 ชั่วโมงเป็นไงคะ
เบื่อไหมไม่เบื่อนะคะคือพอคือตอนแรกที่ก่อนจะเรียนอ่ะ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะยังไงหรืออะไรเงี้ยแต่พอมัน <laughs> ได้เรียนมาแล้วนะมันมีความรู้สึกเออเรียนกลุ่มอ่ะจริงๆมันดีนะมันดีตรงที่แบบว่าอย่างที่น้องนัทพูดตั้งแต่ที่แรกว่ามันดีตรงที่ว่า เราสามารถซ้อมเพลงเพื่อนได้ แบบ
ใช่
อย่างสมมติว่าอย่างหนูสอนคนอื่นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะปิดไมค์แต่เวลาสอนเราจะได้ยินพอสอนไปเราร้องตาม
ค่ะ
ใช่
เออ
เอออันนี้คือข้อดีมากเลยอันเนี้ย จริงอันนี้
อืมเนาะเพราะตอนแรกอ่ะหนูก็กังวลเหมือนกันหนูก็รับตามตรงว่าก่อนที่หนูจะเรียนเนี่ยเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ย
ใช่
หนูก็คิดนะว่าแบบเรียนกลุ่มยังไงแล้วที่จะให้ทุกคนได้อ่ะคือมองในทางกลับกันถ้าหนูเป็นคนเรียนอย่างเงี้ยเราจะได้จากตรงไหนบ้างหนูก็เลยเล็งเห็นว่าเอออย่างน้อยการเรียนกลุ่มเนี่ยโอเคแหละมันเน้นการเหมือนเรารู้แล้วเราซ้อมแล้วเราเอาไปซ้อมต่อ
อืม ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันเราก็ได้ซ้อมของเพื่อนด้วยได้ฟังของเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าอ๋อเหมือนอย่างสมมติว่าพี่พัดมีอย่างของพี่พัดนะที่หนูพูดไปเมื่อวานพี่พัดก็จะมีปัญหาหนึ่งเนาะแต่อย่างเช่นเพื่อนของเราอ่ะจะมีอีกปัญหาหนึ่งทีนี้มันก็จะทำให้พี่พัดรู้เหมือนกันว่าอ๋อแต่อย่างของพี่พัดไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาเรื่องคีย์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่
แต่ของเพื่อนเรามีปัญหาเรื่องคีย์พี่พัดก็จะรู้ว่าอ๋อที่จริงแล้วมันมีปัญหา
ใช่
นี้
ใช่
ด้วยนี่นาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ปัญหาเพื่อนเราอย่างสมมติปัญหาเพื่อนเราคนแรกๆที่เรียนนี้ใช่ไหมคะพอเราเจอปัญหาเพื่อนเราเอ้ยเนี่ยแหละของเราเลย
ค่ะ แล้วพี่พัดรู้สึกว่าหนูพูด ถูกจุดไหมคะหมายถึงว่าเหมือนพี่พัดจะมีความรู้สึกแบบนี้ไหมว่าน้องรู้ได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะแบบน้องรู้ได้ยังไงอย่างเงี้ย เหมือนแบบเช่นว่า
ก็มีความรู้สึก แต่ก็เชื่อไง
แบบเช่น อะไรนะคะ
คือพี่ก็เชื่อหนูที่แบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อที่แบบว่าความเป็นครูนะยังไงน่าจะดูออกรู้แต่แบบว่าพอที่หนูพูดมาเนี่ยมันก็จริงหมดอ่ะมันก็เป็นพี่ก็รู้ตัวพี่เอง
อืม
<laughs> มันติดอยู่ตรงนี้จริงๆมันติดอยู่ตรงนี้จริงๆ
ใช่ร้องแล้วปิดปึ๊กปิดปึ๊กปิดปึ๊กแล้วก็หลายๆคนเนี่ยสังเกตดูค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีเหมือนมีปัญหาหรือว่ามี
ใช่
เขาเรียกว่าวิธีการน่ะที่จะใกล้ๆกันนะในมุมมองหนูหมายถึงว่า
อืม
ด้วยประสบการณ์หรือว่าด้วยวิธีการของเราอย่างของหนูเนี่ย ที่หนูพูดว่าเมื่อก่อนหนูก็เป็นปัญหาพวกนี้ที่เราคุยกันไม่ใช่ว่าหนูไม่เคยเป็นแต่ว่าด้วยคำที่ว่าหนูมันต้องใช้พอมันต้องใช้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งเวลาที่หนูสมมติหนูต้องไปส่งงานให้ครูฟังครูก็จะ feedback กลับมาถ้าครูยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งอาจครูสลาแม่สุอาโนตอย่างเงี้ยค่ะยิ่งละเอียดเท่าไหร่เราก็ยิ่งต้องทำการบ้านละเอียดเท่านั้นหนูก็เลย
ค่ะ อืม
รู้ว่าโอ้มันน่าจะเป็นมัน เป็นตรงนี้แหละมันติดคำนี้แหละพี่พัดติดตรงนี้ใช่ไหมคะเวลาที่หนูพูดแบบนี้พี่พัดรู้สึกว่าใช่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่รู้สึกว่าใช่
โดนจับได้ซะแล้ว
รู้สึกว่าใช่ เออแต่ก็พยายามจะแก้นะแต่ถ้าถามว่าวันนี้แก้ได้วันนี้ก็ร้องนะก็แอบร้องนะก็เรียกว่าแอบร้อง
อืม ค่ะ เออ แล้วรู้สึกว่าระยะมันยาวเกินไปหมายถึงว่าคือในช่วงเวลาที่เรียนก็ไม่ได้รู้สึกว่าเบื่อใช่ไหมคะหมายถึงว่าคือด้วยความที่ว่าเวลาเพื่อนเราเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องซ้อมเนาะเหมือนเราก็ฟังไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มันมีอาการแบบหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเบื่อไหมคะแบบ
เนาะลูก ใช่
เมื่อไหร่จะจบสักที <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงว่าเมื่อไหร่จะปิดห้องเรียนสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เบื่อนะคะเพราะว่าเหมือนตัวเราเองเราก็อยากฟังเพื่อนร้องเงี้ยเราก็อยากฟังเพื่อนร้องเหมือนกันว่าเพื่อนร้องออกมาแล้วเป็นยังไงแล้วถ้าเพื่อนร้องออกมาเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็คือว่าครูจะบอกว่ายังไงที่ว่าพลาดตรงไหนหรือว่าต้องต่อตรงไหนอันนี้คืออยากฟัง
อืม
คือเพราะฉะนั้นถ้าเรียนทุกคนถ้าตัวพี่เองนะพี่ก็อยากฟังทุกคนเลยค่ะก็คือก็ต้องอยู่จนืจบ
อ ม แล้วพี่พัดรู้สึกว่า
พี่ก็อยากฟังทุกคน
แล้วในกรณีสมมติว่าเวลาที่หนู สมมติว่าหนูคอมเมนต์หรือว่าหนู feedback กับเพื่อนของเพื่อน ในชั้นเรียนของเราเนี้ยค่ะในห้องเรียนของเราเนี้ย พี่พัดก็รู้สึกว่าหนูพูด
ค่ะ
ถูกไหมคะหมายถึงว่าอย่างเช่นสมมติว่าเวลาเพื่อนเราซ้อมเพลงเนาะต่อเพลงแล้วหนูบอกว่าอ๋อแบบนี้แหละค่ะถูกแล้วแบบนี้แหละค่ะไม่ค่ะต้องแก้ตรงนี้อีกค่ะต้องเป็นตรงนี้อีกนิดนึงค่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่พัดก็รู้สึกว่าเออใช่ว่ะอย่างนี้ไหมคะแบบ
รู้สึกว่าใช่ในเพลงที่เราคุ้นเคย
อืม
เพลงที่พี่คุ้นเคยที่พี่เคยได้ฟังมาว่า คือร้องแบบนี้แล้วถ้าเพื่อนร้องแบบนี้
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะติดตรงนี้พอครูบอกว่าเออมันติดตรงนี้เราก็จะมาทบทวนเออมันก็จริงมันติดตรงนี้คือเราจะรู้เฉพาะเพลงที่เหมือนที่เราพอรู้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเพลงไหนที่เราไม่รู้จักเลยเงี้ยเราก็ เบอร์เบอร์ไปเลย
อืมมันจะมีกรณีหนึ่งนะแล้วหนูขออนุญาตเอ่ยชื่อถึงนะคะอย่างเช่นสมมติว่าเป็นเคสของ พี่หนิงกับ พี่
ค่ะ
พี่สุธา ที่จะมีเรื่องคีย์อย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูให้ทั้งสองท่านเนี่ยปรับเรื่องคีย์พอหนูให้ปรับเรื่องคีย์พี่พัดรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยปรับแล้วมันดีขึ้นอะไรเงี้ยในแง่ของคนฟังนะหมายถึงว่าไม่ใช่ในแง่ของคนเรียนนะแต่หมายถึงว่าในแง่ของพี่พัดเองที่ฟังเพื่อนเราทำหรือว่าวิธีการปรับแก้ไขที่หนูแนะไปอย่างเงี้ยค่ะพี่พัดรู้สึกว่า
ค่ะ
มันใช่ไหมคะหมายถึงว่ามันพี่พัดรู้สึกว่าเออเฮ้ย มันช่วยได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ถ้าจะมีเคสของพี่หนิง
ค่ะ
ค่ะพี่หนิงอันเนี้ยพี่หนิงก็รู้สึกได้ค่ะพี่หนิงเพราะว่าพี่จะเคยฟังเพลงนี้มาก่อน
อืม อ่า
แต่ว่าก็ไม่ได้ร้องเป็นทั้งหมดค่ะแต่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนแต่ก็จะรู้สึกได้ค่ะถ้าแบบว่าให้บอกเออให้ร้องแบบนี้ให้อย่างนี้ให้มันจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็รู้สึกได้
อีกเพลงหนึ่ง ค่ะ อืม อืมแต่ก็ไม่เบื่อใช่ไหมคะเพราะว่า
รู้สึกว่าเพื่อนดีขึ้น
ก็ยาวเหมือนกัน
ไม่เบื่อค่ะรับประกันว่าไม่เบื่อถ้าเราแบบว่า
นี่
ถ้าเราแบบว่าเราอยากจะรู้นะถ้าเราอยากจะเรียนนะ
ค่ะ
พี่รับรองว่าไม่เบื่อค่ะอืม
อืมเพราะตอนแรกอะก่อนที่หนูจะจัดคอร์สเนี่ยหนูก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ การเรียนออนไลน์3 ชั่วโมงอะมองในทางกลับกันเหมือนบางทีเวลาเราติวที่หนูแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอะ คือเหมือนบางทีเนี่ย
ค่ะ
เนาะกับบางอันเนี่ยไม่ต้องอะไรเวลาบรรยากาศเราเรียนเงี้ย3 ชั่วโมงเราก็ต้องมีคิดนะหนูว่าต้องมีคิดแต่ว่า
อืม อืม
ก็พอสอนเสร็จแล้วเนี่ยตัวหนูเองก็สนุกนะแล้วหนูก็คิดว่าเฮ้ย มันก็เป็นไปได้นี่มันก็เป็นไปได้นี่นาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่ขนาดออนไลน์นะยังได้หัวเราะคิกคักคิกคัก
น่าจะ เออ
แซวกันให้วุ่น
ไม่แบบว่า ครูอย่าหลบออกนอกกล้องเชียวนะแบบว่ารวมคุยกันเลยเอ้ยครูไปไหนครูไปไหนนะไม่ได้ต้องเอ่ย
เนาะ เนาะ อืมเผลอไม่ได้เลยอะ
สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมคะเนาะมันเหมือนได้เพื่อนด้วยใช่ไหมคะ
สนุกดีเลย ใช่ ใช่ได้เพื่อนแล้วแบบ
ได้เหมือนได้คุย
พี่มองแบบข้อดีที่แบบชัดเจนเลยคือการได้ซ้อมเพลงของเพื่อนไปด้วยอันนี้พี่แบบไม่นี่เลย
อืมพี่พัดชอบตรงนี้
จริงๆใช่พี่ชอบตรงนี้ตรงที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเพื่อนร้องเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้แล้วเราก็ได้ซ้อมไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบซ้อมไปโดยที่
อืม
คนอื่นก็ไม่ได้ยินเสียงเราไง
ใช่
เราก็ร้อง <laughs> เราจะร้องยังไงเราก็ร้องไปเถอะ
รู้สึกว่า คุ้มไหมคะเรียนครั้งนี้คุ้มไหม
คุ้มค่ะสนุกคุ้ม4-5 ชั่วโมง ไม่ใช่อันนี้มันแบบว่า
นะ
มันเข้าหลายรอบมันก็เลยนานจริงๆแล้วมันก็ 3 ชั่วโมง
อืม ใช่ที่จริงก็ประมาณนี้3 ชั่วโมงถึงสามหนูว่าถ้าเกิดจะอาจจะมีมันจะมาช้าเรื่องไอ้ระบบนี่แหละที่มันจะเดี๋ยวขาดเดี๋ยวหายอะไรเงี้ย
ใช่เรื่องระบบ ใช่มันก็เลยเวลาก็เลยเกินไปจ้ะ
ใช่แต่ก็โอเคใช่ไหมคะหมายถึงว่า
อืม
รู้สึกเมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนใหม่แล้วแล้วหนูอยากสัมภาษณ์พี่สุธาด้วยเพราะพี่สุธาเนี่ย
ขึ้นใหม่ พี่จุดนะ
เป็นแฟนเป็นเหมือนแบบพี่ๆที่เพิ่งที่ก็เพิ่งมาเจอหน้ากับทุกคนเนาะหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าในกรณีของสมมติว่า
ค่ะ
คนที่อาจจะไม่ได้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาเรียนเนี่ย
ค่ะ
มีปัญเขาเรียกว่ามีอุปสรรคไหมในแง่ของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็เดี๋ยวพี่พัดลงของเวิร์กช็อปไว้เวิร์กช็อปหนูว่าน่าจะสนุกนะ8
โอเค
คน
<laughs> ใช่
แซวกันให้ละงมลักษณะ
กำลัง เออ
คือแค่คิดก็ขำแล้วอะ
เออเดี๋ยวเรา
นี่เมื่อเช้าหนูล้างจานนะหนูยังนั่งนึกคำพูดที่แบบเวลา
เออใช่
ในเพื่อนๆในห้องเรียนคุยกันนะคะแบบ เนาะ ก็คุยกัน มุกมิกมุกมิกปุ๊กปิ๊กนะ <laughs> คุยแซวกันยุกยิกยุกยิกยิก
อืม ใช่
แต่ก็โอเคใช่ไหมคะหมายถึงว่าเรียนแบบนี้ก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์เหมือนกันหมายถึงว่าการที่เราได้ฟังเพลงของเพื่อนการที่เราได้ซ้อมตามเพื่อนแล้วก็การที่เราเรียนออนไลน์ก็ถือว่าเราได้ความรู้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ประโยชน์ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะได้ความรู้เยอะเลยอะพี่ว่ามันได้เยอะอะค่ะแล้วก็ได้เยอะเลยแล้วก็เอามาปรับปรุงเอามาใช้แล้วพอเรารู้ว่าเราแบบว่าเหมือนจุดด้อยเราคืออะไรอย่างที่พี่เป็นคือว่าที่ว่าที่ต้องใช้ลมพี่ไม่เก็บลมใช่ไหมเวลาพี่ร้องเนี้ย
ค่ะ
คือต้องให้พี่แบบว่าเก็บลมนะพี่ก็มาฝึกนะแบบก่อนร้องพี่ก็หอบลมเข้า
แต่ก็ดีขึ้นไหมคะลมยาวขึ้นไหมคะเวลาหายใจคำใหญ่
ค่ะก็พยายามค่ะก็แบบพยายามทำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อาจจะไม่ได้ในทีเดียวเลยแต่มันก็อย่างว่ามันก็ต้องซ้อมมันต้องใช้เวลาในการฝึกอย่างว่าจริงๆล่ะค่ะ
ถูกค่ะ
ก็ต้องพยายามทำ
ถูกค่ะ โอเคขอบคุณมากนะหนูเดี๋ยวไปคุยกับพี่สุธาต่อเพราะพี่สุธานี่เหมือนเป็น
ค่ะ ค่ะ โอเค
เดี๋ยวจะไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้เจอกับทุกคนมาก่อนเนาะเดี๋ยวอยากคุยวาบรรยากาศเป็นแบบไหนนะขอบคุณนะคะพี่พาสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่โอเค่ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ